ถ้า IMAX มันไม่ดีจริงแบบที่ผมบอกนะ เรื่องนี้นะ คุณกดเลิกติดตามช่องผมได้เลย เพราะผมรับประกันจริงว่ามันโคตรสุดยอด แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปสำหรับการดูหนังในโรงนี้แน่นอน ผมตั้งใจนอนดีๆนะฮะเพื่อที่จะมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็แบบทุกเฟรมทุกวินาทีไม่มีฉากไหนที่จะละสายตาได้เลยจริงๆบิ๊กรีวิวเลยหลังดูจบนะครับผมบอกเลยว่าผมใจสั่นทุกคน ผมไม่เคยเจอหนังที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในรอบทศวรรษเลยนะในแง่ของไซไฟมหากาพย์นะครับที่คนเอาไปเทียบกับ Star Wars Empire Strikes Back ตอนแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอนะฮะแต่ว่าพอดูไปจนจบนะผมรู้สึกว่านี่แหละคือหนังที่เรารอคอยทุกคนนี่คือหนังไซไฟในรอบทศวรรษที่พูดถึงความเป็นมหาสงคราม ความเป็นการเมืองสังคมการแย่งชิงอำนาจต่างๆ และมีฉากสงครามที่เข้มข้น มีการแสดงที่งดงาม แล้วก็มีฉากที่โดดเด่นนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มีทุกอย่างทุกองค์ประกอบจริงๆ และผมทึ่งมากจริงๆนะฮะมีฉากที่ชวนขนลุกด้วยความยิ่งใหญ่อลังการของมันเนี่ยมันบิ้วเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับตอนที่ดู The Dark Knight ของ Christopher Nolan เลยจริงๆนะฮะคือมันรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันฮึกเหิมมาแล้วก็อาจจะด้วยสกอร์ของคนทำเพลงคนเดียวกันนะฮะก็คือคุณฮานซิมเมอร์นะฮะสามารถที่จะบิ้วมันขึ้นมาจนแบบโอ้โห สุดตัวสุดใจจริงๆ แต่ว่าที่ไม่เหมือนโนแลนเนี่ยคือผู้กำกับคือเดนิส วิลเนฟนะครับซึ่ง pacing ของวิลเนฟเนี่ยจะมีความแบบว่าค่อนข้างที่จะ สร้างความ real มากกว่า แล้วก็จะมีความแบบว่าเหมือนกับเราอยู่ในห้วงของทะเลทรายจริงๆนะฮะคือเรารู้สึกว่ามันมีความแบบคือต่อให้มันจะดูแฟนตาซีต่อให้จะดูไซไฟมันก็ยังดูมีความเป็นจริงแบบจริงจริงมากๆนะฮะแล้วแบบดูแล้วสนุกจริงๆนะฮะมันแบบไม่มีฉากไหนที่จะละสายตาได้เลยฉะนั้นต้องมาดูนะครับ Dune Part 2 แบบ IMAX เท่านั้นนะฮะผมรับประกันเลยว่านี่คือภาพยนตร์ที่คุณควรดูในรอบหลายปีจริงๆในโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดที่ระบบเสียงคมชัดที่สุดและภาพคมสุดๆนะฮะอย่างนี้เลยครับชั้นหนึ่ง A บวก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 10เต็ม10 100เต็ม100เอาคะแนนไปเลยจ้ะ ใครที่รู้ตัวว่าจะต้องดู Dune 2 ในโรง IMAX แน่ๆนะฮะผมแนะนำว่าคุณต้องรีบจองตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ใครที่ยังไม่จองนะ ผมโชว์ให้คุณดูเลยนะฮะว่านี่นะฮะรอบของวันแรกนะฮะอ่ะ นี่รอบพิเศษนะฮะนี่ดูคนมันจองไปขนาดนี้แล้วนะทุกคน4 ทุ่มกว่านะฮะอาจจะยังพอมีอยู่นะนี่29ทุ่มหนึ่งนะฮะ เริ่มมีคนเยอะแล้ว อันนี้ที่พารากอนเนาะนี่คุณดูวันแรกที่เมเจอร์รัชโยนะฮะอันนี้รอบพิเศษเลยนะฮะเปิดตั้งแต่28กลางคืนเลยนะดูคนจองเออนะฮะฉะนั้นเนี่ยรีบไปจองเลยนะทุกคนเออเพราะว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบจองเนี่ยนะฮะมันจะยิ่งเต็มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนี่ผมบอกตอนนี้เลยนะฉะนั้นไปจองแบบ IMAX ซะนะครับการดู Dune ภาค2นะฮะมันต้อง IMAX เท่านั้นจริงๆนะผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคือคุณจะดูหนังเรื่องอื่นเนี่ยในโรงปกติไม่เป็นไร แต่ว่าเรื่องนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูแบบ IMAX จริงๆนะฮะแล้วถ้าคุณดูจบคุณจะรู้เลยว่าทำไมผมถึงหมายความอย่างนั้นนะฮะ
You know, I'm the only one who believes you're gonna make it.
Anything else I should know?